การรู้อริยสัจสี่เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรก ของชีวิตที่เกิดมา พุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรงต้องได้เสพครบต้องได้ฟัง ต้องได้อ่าน นะ ซึ่งพระศาสดาบอกเลยว่า สัตว์ที่เวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสจะได้เสพครบ คำพระศาสดา มีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ ยากมาก ถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่ได้เป็นเดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยก็ไม่ได้เสพครบ เป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากก็ไม่ได้เสพครบ ต้องเกิดในมนุษย์ และต้องเกิดทัน พระพุทธเจ้าหรือธรรมวินัยที่ยังดำรงอยู่ด้วย อืม ดังนั้นก็ให้เรารักษาจิตอยู่ในเรื่องอะไรในอารมณ์ที่เป็นกุศล ให้มาก ดังนั้นเวลาจิตเราคิดอกุศลพระพุทธเจ้าให้ทำยังไง รีบทิ้ง รีบละ พอเวลาจิตเราอยู่ในอกุศลเนี่ยโยมพระเจ้าบอกปัดออกละนันทิ นันทิแปลว่าความเพลิน จิตไปตั้งอกุศลปุ๊บรีบทิ้งเลยปัดมันออก